สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมมาดามกรีนในเพจที่ดินราคาถูก by แม่นกนะคะ วันนี้นกพา ลูกค้ามาชมนะคะ ที่ดินแบ่งขายแปลงเล็กนะคะ ที่นี่นะคะนี่วิวเขาสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นวิวเขาชะโงกนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ที่ดินแปลงเล็กแบ่งขายนะคะ เชิญด้านนี้เลยนะคะ อยู่ตรงบ้านพร้าวนะคะ บ้านพร้าวบ้านนานครนายกนะคะ เป็นที่แปลงเล็กแบ่งขายขนาด 1 ไร่นะคะ ตารางวาละ 4,800 นะคะ เริ่มต้นที่ 4,800 ถึง 4,900 นะคะ เราจะถมดินให้เต็มนะคะ แล้วก็ล้อมรั้วให้ วางเสาไฟฟ้าให้แล้วก็น้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเข้ามา ทำ สร้างบ้านอยู่ได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวนกจะพาดูรอบๆกันค่ะ
แปลงที่ดินจะเห็นเขาชะโงกชัดเจน เห็นเขาเขียวขจีเป็นแนวทางยาว ล้อมด้านหลังเลยค่ะ ด้านหน้าจะติดคลองหนองรี ตอนนี้แมคโครกำลังทำงานแปลงด้านหลังอยู่ พื้นที่ขั้นต่ำแปลงละ1ไร่ ขายตารางวาละ 4,800 ถึง 4,900 เราจะทำการพัฒนาด้วยการล้อมรั้ว คาวบอย ถมดินเต็มพื้นที่ หรือจะขุดบ่อ ลงเสาไฟให้ น้ำประปาให้ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ด้านข้างจะเป็น เพื่อนบ้านทำเป็นสวนผลไม้และต้นไม้ยืนต้นหลายชนิด เขียวขจีน่าอยู่เลยค่ะ ที่เป็นส่วนตัวแต่มีเพื่อนบ้านนะคะ ทางเข้าระหว่างทางเข้า ถึงพื้นที่ดินเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านล้อมรอบเลยค่ะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามคลองหนองรีจะกั้นระหว่างแปลงกับเพื่อนบ้านนะคะ ถนนลงหินคุกว้าง 8 เมตร อัดแน่นๆ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้เหลือเพียง 11 แปลงเท่านั้นนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะสำหรับคนต้องการที่วิวเขา มีน้ำ ต้นไม้ล้อมรอบ เพื่อนบ้านล้อมรอบ แต่ยังมีความเป็นส่วนตัวอยู่ อยู่ที่นครนายกบ้านพร้าว บ้านนานะคะ
ค่ะ ตรงนี้คือจะเป็นทางเข้าแปลงที่ดินนะคะ คือเขาทำเป็นถนน ราดเป็นหินคุกแบบนี้นะคะ เป็นแข็งแรงมากนะคะ เนี่ยเข้ามานะคะรับรองไม่ต้องกลัวว่าดินจะเละหรือจะติดรถเพราะนกวิ่งเข้ามาสบายๆ ด้านหน้าจะเป็นคลองแบบนี้เลยค่ะ เป็นคลองที่มีน้ำเยอะใช้ตลอดปีนะคะ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ หน้าติดน้ำหลังติดเขามีเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวพาไปดูแปลงที่เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นแปลงตัวอย่างนะคะ นี่คือเขาจะล้อมรั้วให้แบบนี้นะคะ คือหลักหมุดนะคะ เขาเห็นไหมคะ เขาสวยงามมากๆนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าต้องการที่จะถมเต็มนะคะ ถมเต็มพื้นที่แบบนี้ หรือว่าจะให้ขุดบ่อนะคะ เราสามารถทำได้นะคะ เริ่มต้นตารางวาด้วย 4,800 นะคะ ถึง 4,900 นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จากถนนหลักสุวรรณศรนะคะ บ้านพร้าว บ้านนาตรงนั้นนะเข้ามาเพียง 2 กิโลครึ่งนะคะ เพียง 2 กิโลครึ่งจากถนน4เลนเข้ามานะคะ แล้วก็วิ่งตามชุมชนหมู่บ้านเข้ามาเลยเป็นถนนลาดถนนคอนกรีตตลอดสายเลยค่ะนะคะ มาถึงแปลงที่ดินแบบนี้เลย ระหว่างทางลูกค้าขาดูสิคะ เป็นต้นจามจุรีนะคะ ตามจุรีที่ร่มเย็นเข้ามาคือ ตรงนี้คือเย็นมากๆเลยค่ะ เย็นเย็นจริงๆ เย็นจริงๆค่ะ เย็นจริงๆนะคะ ดู นี่คือบริเวณรอบๆนะคะ รีบๆด่วนนะคะ 0827795923 นะคะ สวยมากๆค่ะนะคะ ตารางวาละ 4,800 นะคะ ถึง 4,900 นะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ วันนี้ได้ทำการจองไปแล้ว 2 แปลงนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้มีลูกค้า โทรนัดจองอีก 2 แปลงนะคะ เป็นที่ที่ราคาถูกมาก ถ้าอยากได้วิวเขาความเป็นส่วนตัว แต่ว่าไม่เงียบมีเพื่อนบ้านนะคะ ทางนี้เลยค่ะ ตรงนครนายกบ้านพร้าวนะคะ จาก4เลนเข้ามานะคะ สุวรรณศรนะคะ เพียง 2 กิโลครึ่งเองนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าคะที่ดินอันนี้คือแปลงตัวอย่างที่ทำให้ดูนะคะว่าเราจะล้อมรั้วคาวบอยแบบนี้ให้นะคะ ถมดินให้เต็มพื้นที่ หรือลูกค้าจะขุดบ่อสักหนึ่งบ่อเราก็สามารถทำได้นะคะ เป็นข้างหลังวิวเขาสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ถนนหน้าโครงการตลอดสายเนี่ยจะเป็นทำหินคุกให้สวยงามแข็งแรงเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าติดคลองนะคะ เป็นคลองหนองลีนะคะ คลองขนาดใหญ่น้ำใช้ตลอดปีค่ะ เพื่อนบ้านล้อมรอบเลยนะคะ เพื่อนบ้านตลอดทางนะคะ เข้ามารับรองว่าไม่เหงาเลยนะคะ เป็นส่วนตัวนะคะ ที่บ้านพร้าวบ้านนานะคะ ลูกค้าขาก่อนจากกันวันนี้นะคะ นกฝากช่อง YouTube แม่นกที่ดินสวยแล้วก็เพจที่ดินราคาถูก by แม่นกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ